สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับน้ำ Confirm Academy กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะเราก็อยู่ในช่วงของการแพร่ระบาดนะคะของไวรัสโคโรนาหรือว่าโควิด สิบเก้า นั่นเองนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะประเทศไทยของเราเนี่ยก็มีผู้ติดเชื้อเพิ่มมากขึ้นในแต่ละวันนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยยอดก็อยู่ที่ประมาณ เก้าร้อยสามสิบเอ็ด รายแล้วนะคะ แล้วก็มีจำนวนผู้เสียชีวิตเนี่ยอยู่ที่ สี่ รายด้วยกันนะคะค่ะ ในช่วงของการระบาดนี้นะคะ ก็เป็นการที่กระทบหลายๆส่วนด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเศรษฐกิจนะคะ แล้วก็อุตสาหกรรมต่างๆ โดยเฉพาะอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรงแรมที่พักร้านอาหาร แล้วก็ตามห้างต่างๆเนี่ยก็ได้รับผลกระทบตรงส่วนนี้ด้วยเช่นกันนะคะ ค่ะสำหรับในแนวทางนะคะที่เราจะตอนนี้เนี่ยทางรัฐบาลนะคะก็มีการประกาศใช้พรกฉุกเฉินนะคะ รวมถึงนโยบายในการช่วยเหลือเยียวยาประชาชนต่างๆนะคะ ก็ไม่ว่าจะเป็นพรกฉุกเฉินที่จะประกาศใช้ในวันที่ ยี่สิบหก นี้นะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยวันที่ ยี่สิบห้า มีนานะคะ ก็มีการแถลงของนายกนะคะ ก็คือประยุทธ์จันทร์โอชานั่นเอง ซึ่งวันนี้นะคะก็ได้มาแถลงในส่วนของอาการใช้สื่อสื่อโซเชียลนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการประกาศพรกฉุกเฉินเนี่ยก็อยากจะให้รอฟังในวันที่ ยี่สิบหก นะคะ แล้วก็รอฟังแถลงการเนี่ยก็คือจากนายกเพียงคนเดียวเท่านั้นนะคะ ก็คือส่วนที่อื่นๆที่แชร์กันมานะคะ ก็อยากจะให้เราเนี่ยไตร่ตรองหรือว่ากรองข่าวซะก่อนนะคะ ค่ะ ช่วงนี้นะคะในฐานะเรานะคะ ประชาชนที่ได้รับผลกระทบ แล้วก็เป็นคนที่ได้รับผลกระทบโดยตรงเลยสำหรับตัวโรคระบาดนี้นะคะ ซึ่งมันก็มีต้นกำเนิดนะคะ มีทางตั้งแต่มาเนี่ยก็คือจากที่อู่ฮั่นที่ประเทศจีนนั่นเอง ซึ่งตอนนี้นะคะก็ไม่ใช่เพียงแค่อู่ฮั่นเท่านั้นที่ได้รับผลกระทบนี้รวมถึงประเทศไทยเราด้วยนะคะ แล้วก็ประเทศอาเซียนเพื่อนๆบ้านเรารวมถึงประเทศอิตาลีนะคะ ที่ตอนนี้เนี่ยยอดผู้เสียชีวิตเนี่ยก็พุ่งขึ้นสูงแซงจีนไปแล้วนะคะ ค่ะสำหรับประเทศไทยนะคะ ก็อย่างที่ได้พูดไปข้างต้นนะคะ ว่าเราก็จะมีการประกาศใช้พรกฉุกเฉินต่างๆ รวมถึงมาตรการต่างๆนะคะ สิ่งที่เราประชาชนคนไทยนะคะ ที่จะสามารถทำได้ก็คือการทำตามแล้วก็ให้ความร่วมมือกับทางรัฐบาล หรือว่าตามมาตรการส่งเสริมที่เขาให้ทำต่างๆนะคะ เพื่อเป็นการรับผิดชอบต่อตัวเองแล้วก็สังคมเหมือนกันนะคะอ่าแล้วก็ให้อ่างดเขาเรียกว่าลดอคตินะคะ แล้วก็ให้เราเนี่ยช่วยกันร่วมมือกันนะคะ ต่อสู้กับเจ้าไวรัสโควิดให้เสร็จเรียบร้อยก่อน แล้วก็เรื่องอื่นเนี่ยค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะคะ ค่ะ ก็อย่างที่เคยมีคนเขาได้เขียนบทความไว้นะคะ เป็นบทความที่น้ำชอบมากๆเลยนะคะ เขาก็ได้เขียนไว้นะคะ บอกว่าถ้าเราเนี่ยไม่ชอบหัวหน้าห้อง แต่ว่าหัวหน้าห้องสั่งให้เราต้องแถวตรง เพื่อที่จะให้แถวของเราเนี่ยเป็นระเบียบนะคะ ถ้าเราไม่ชอบเขาแล้วเราก็ไม่ยืนตรง สิ่งที่ได้ก็คือแถวของเราก็จะแตกนะคะ ซึ่งมันก็จะไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลย แต่ว่า ถ้าต่อให้เราเนี่ยไม่ชอบเขามันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะ แต่ว่าจิตใต้สำนึกของเราต้องรู้ว่าการยืนตรงเนี่ยมันก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้แถวของเราเป็นระเบียบเพื่อที่จะไปแข่งกับที่อื่นนะคะ ก็คือเนี่ยต่อให้เราจะไม่ชอบเขายังไง แต่ว่าเมื่อมันมีกฎที่จะต้องปฏิบัติร่วมกันนะคะ เราก็จะต้องให้ความร่วมมือกันอย่างเต็มที่เพื่อที่จะให้แถวของเราหรือว่า กลุ่มของเราเนี่ยประสบความสำเร็จมากกว่ากลุ่มกลุ่มอื่นนะคะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของการที่เราจะดำรงชีวิตกันอยู่ในปัจจุบันตอนนี้นะคะ ก็อยากจะให้ทุกคนมีสตินะคะ ทุกอย่างเกิดได้มันก็หายได้ เพียงแค่เรามีสติแล้วก็ยอมรับอยู่กับมันให้อยู่กับมันให้ได้นะคะ แล้วก็พยายามปรับตัวค่ะ แล้วก็ในส่วนของบริษัทของเรานะคะ บริษัท confirmedtour เนี่ย ตอนนี้ก็มีการปรับตัวหลาย ๆ อย่างด้วยกัน ก็คือในเรื่องของการทำงานออนไลน์ รวมถึงการเรียนด้วยนะคะ เพราะว่าน้ำก็เรียนในส่วนของภาคนอกเวลาราชการนะคะ ก็มีการนำเทคโนโลยีหรือว่าแอปพลิเคชันต่างๆ เข้ามาใช้ในการเรียนการสอนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการไลฟ์สดผ่านทาง ไลน์ หรือว่า Facebook นะคะ และนอกจากนี้ก็มีแอปพลิเคชัน ไม่ว่าจะเป็น Class Start หรือว่า โปรแกรม Zoom นะคะ ที่จะสามารถเห็นหน้ากันวิดีโอคอลเห็นหน้ากันได้ ซึ่งก็จะเป็นการ work at home หรือว่าเป็นการเรียนที่บ้านได้ด้วยเช่นกันค่ะ อันนี้เนี่ยก็เป็นเทคโนโลยีใหม่ๆที่เราคนรุ่นใหม่จะต้องเรียนรู้ไว้ แล้วก็ทาง confirmedtour เนี่ยก็ส่งเสริมในเรื่องของเทคโนโลยีนวัตกรรมนะคะ ค่ะสุดท้ายนี้นะคะก็อยากจะฝากให้ทุกคนเนี่ยดูแลรักษาสุขภาพตัวเองนะคะ รวมถึงป้องกันนะคะ พยายามเลี่ยงในที่ที่มีชุมชนคนเยอะๆนะคะ แล้วก็ปฏิบัติตัวเองเหมือนคนป่วย เพื่อที่เราจะได้ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง แล้วเราก็จะผ่านพ้นตัววิกฤตไวรัสนี้ไปด้วยกันค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณค่ะ